ครับนอกจากวัดปัญญาจะมี รูปภาพสามมิติให้เราได้ถ่ายรูปกัน แล้วก็อยู่กับพระพุทธศาสนานะครับ อยู่ด้านล่างของพุทธคยาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชม ตัวพุทธคยาด้านบนกันนะครับ แล้วก็ไปไหว้พระข้างในกันครับ ไปกันครับ สังเวชนียสถาน ปฐมเทศนาครั้งแรก ที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า วัดปัญญา นันทาราม ที่นั่งสมาธิ seenothing ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ